โรงเรียนวัดประชานิมิตร จัดตั้งขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สังกัดกรมวิสามัญ เปิดสอนในระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ เจ็ด โดยใช้สถานที่โรงเรียนเทศบาล สอง สหกรณ์สมทบ กรม ได้แต่งตั้งให้นายอุดรวรรณพงศ์ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้ย้ายจากสถานที่เดิม มาตั้งที่บริเวณสุสานบัวใหญ่ ถนนนิเวศรัฐ และการสนับสนุนของท่านพระครูปัญญาภินันท์ อดีตเจ้าอาวาสวัดประชานิมิตร และเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่ในขณะนั้น ได้จัดหาสถานที่แห่งใหม่ ตลอดจนให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ และได้ย้ายมาเปิดทำการสอนณสถานที่ปัจจุบัน เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และต่อมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า กรมสามัญศึกษา ได้อนุมัติให้โรงเรียน เปิดทำการสอนในระดับมัธยมศึกษาสายสามัญ สังกัดกรมสามัญศึกษา และได้โอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยสิบแปด คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่ง คน ครู สามสิบสอง คน บุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน พนักงานจ้าง สิบเอ็ด คน โดยมีนางสุพิดาชื่นชมศาสตร์ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบัน คติพจน์ของโรงเรียน คิดดี ทำดี มีวินัย คติธรรม ปัญญายะมัคคังอลโสนวินทติ คนเกียจคร้านย่อมไม่พบทางปัญญา วิสัยทัศน์ แหล่งเรียนรู้ดี นักเรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยี สู่วิถีพอเพียง อัตลักษณ์ นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมนำความรู้ โรงเรียนวัดประชานิมิตร เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก แผนการเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีทั้งหมด สาม แผนการเรียน คือแผนการเรียนที่หนึ่ง เน้นทักษะวิทย์คณิต เป็นห้องเรียนพิเศษเสม็ด ส่งเสริมเรื่องวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี แผนการเรียนที่สอง เป็นแผนการเรียนวิทย์คณิตปกติทั่วไป แผนการเรียนที่สาม เป็นแผนการเรียนที่เน้นการฝึกทักษะอาชีพและภาษา ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษ และโรงเรียนยังมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ในการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรทวิศึกษา สาขาแมคคาทรอนิกส์อีกด้วย กิจกรรมที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนวัดประชานิมิตรได้จัดกิจกรรม ค่ายดาราศาสตร์ ค่ายหุ่นยนต์ ค่ายส่งเสริมอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ค่ายศิลปะ ค่ายดนตรี ค่ายกีฬา ค่ายคุณธรรมจริยธรรม และค่ายติวเข้มนักเรียน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศตามศักยภาพของผู้เรียน ซึ่งทุกแผนการเรียนและทุกกิจกรรม ทางโรงเรียนจัดให้นักเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จากการส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดประชานิมิตร สอบเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังได้อย่างมากมาย เช่นทุนจุฬาชนบทคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยอื่นๆอีกมากมาย จากการดำเนินการที่ผ่านมา โรงเรียนวัดประชานิมิตรได้รับการยอมรับ มีผลงานและความภาคภูมิใจดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรผู้ส่งเสริมและสนับสนุน การใช้และสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดขบวนแห่เทียนพรรษา งานประเพณีวันเข้าพรรษา สาม ปีซ้อน คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดกระทงประเภทความคิดสร้างสรรค์ งานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับโล่รางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบห้า นางสาวมาลินีเชื่อมกลาง ได้รับรางวัลรัตนราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา และได้รับการเสนอชื่อ เพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอาทิตย์มาสวนจิต ได้รับรางวัลนิเทศธำรง ประเภทผดุงคุณภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมศึกษานิเทศจังหวัดนครราชสีมา นางสาวมาลินีเชื่อมกลาง ได้รับรางวัลคนดีศรีย่าโม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นอกจากนั้น ยังมีคณะครูและบุคลากร ได้รับรางวัลครูดีเด่นในวันครู มาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี นักเรียนได้รับโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ชั้นมัธยมศึกษาระดับประเทศ ประเภททีมชายล้วนและประเภททีมหญิงล้วน งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดวรรณศิลป์ถิ่นอีสาน ชิงโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนไปแข่งระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งหมด แปด รายการดังนี้ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันพินิจวรรณคดี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศการประกวดมารยาทไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท web editor ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเวทคณิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศการประกวดดนตรีประเภทวงดุริยางค์เครื่องลม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศการประกวดขับขานประสานเสียง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนเข้าร่วมโครงการ การแข่งขันกีฬานักเรียน โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลดังนี้ เหรียญทองเปตองชูตติ้ง สิบแปด ปีชาย เหรียญทองเปตอง สิบหก ปีชาย เหรียญทองเปตอง สิบแปด ปีชาย เหรียญทองเปตอง สิบหก ปีชายคู่ เหรียญทองวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร สิบแปด ปีชาย เหรียญเงินมินิมาราธอน สิบแปด ปีชาย เหรียญเงินวิ่ง ห้าพัน เมตร สิบแปด ปีชาย เหรียญทองแดงปิงปอง สิบหก ปีชายคู่ เหรียญทองแดงปิงปอง สิบแปด ปีหญิงเดี่ยว เหรียญทองแดงเปตอง สิบหก ปีหญิงเดี่ยว เหรียญทองแดงวิ่ง แปดร้อย เมตร สิบแปด ปีชาย นักเรียนเข้าร่วมโครงการ งานมหกรรมการจัดการศึกษา โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศวาดภาพระบายสี ระดับชั้นม.ปลาย และรางวัลชนะเลิศทักษะทางคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นม.ปลาย นอกจากนี้วงดนตรีปชนแบลนด์ยังสร้างชื่อเสียงและมีหลากหลายรูปแบบในการออกแสดงและบริการชุมชน เช่นวงโยธวาทิต สตริง คอมโบ โฟกซอง และวินอินเซมเบิลเป็นต้น โรงเรียนวัดประชานิมิตร เน้นส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมกิจกรรมตามแนวทางวิถีพุทธ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข เป็นพลเมืองที่ดีของชุมชนและประเทศชาติต่อไป
My name is Chen Kwan Noraman. I'm in Mathematics two. Today we would like to talk about my school. My school is located at Buya District. There are five hundred seventy-five students and thirty-three teachers. We have nineteen classes. Good Learning Center, moral students who bring knowledge to path of sufficiency way. This is vision of Wat Prachanimit School. My school has three big buildings for learning, one big library for students. We have three computer rooms for study. That's enough for us. There are six math classrooms where students good at science, mathematics, English, and technology. Moreover, we have many activities at school, such as robot contest on Sunday, cover dance contest and skit on Christmas Day, and drawing contest on Sunthorn Phu Day. Last but not least, I would like to say thank you to the director, our teacher and staff, who always support our students to be good student, smart, and moral student. Thank you.
大家好，我来自我介绍一下，我叫陈นุสนดี，我是วัดประชานิมิตร学校的初一的学生。วัดประชานิมิตร学校意识到这个时代学习中文是非常重要的，所以从二零二二年开始教授中文。有一位泰国老师教授中文，学生将来可以利用他们的中文知识，为自己为谋求利益。学校里面有很多花草树木，在我眼里，我的学校是最美丽的学校，我很开心在这里学习。谢谢大家。